สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับผมวันนี้ HugDerChanel สิพามาเฮ็ดสูตรเต็มตีนพี่น้องสูตรใส่กุ้งเต็มตีนนะครับด้วย กาแฟนะครับพี่น้อง ส่วนผสมก็จะมีนะครับ นี่นะครับหัวอาหารปลาดุกพี่น้องกับกาแฟนะครับ เริ่มกันเลยครับพี่น้องตอนเย็นเราต้อง ไปดักกุ้งฝอยนะครับนี่ผมใส่ สองห่อเลยครับเพราะว่ากุ้งไม่ต้องนอนกันเลยครับผม ใส่เยอะกุ้งก็เข้าเยอะนะพี่น้อง อันนี้ตามความคิดของผมนะกาแฟ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะ คลุกเคล้านะครับ ไอ ตัวหัวอาหารนี้เราแช่น้ำนิดนึงนะครับทุกคน ให้มันละลายนะครับ วันนี้ก็จะทำไว้ประมาณ สิบก้อนเหมือนเดิม ผมจะไปใส่กุ้งฝอยนะพี่น้อง เมื่อวานนี่คือ สูตรหนึ่งนะอีกสูตรสูตรห้ำ เมื่อวานสูตรห้ำไปใส่น้องที่มันแบบเป็นน้อง น้องเก่าพี่น้อง มันก็เลย บ่ค่อยเข้าปานใดกุ้งบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องแต่ว่าก็พอได้กินอยู่พอได้ก้อยนะพี่น้อง นี่ก็ ผมสิได้ส่วนผสมของกาแฟครับ หัวอาหารปลาดุกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็มาปั่น ปั่นคือเก่าแล้วพี่น้อง ปั่นไปตากครับ เมื่อวานเฮ็ดกลมๆมื้อนี้ขอเฮ็ด แบนๆนะพี่น้อง นี่ ปั่นไปตากคือเก่า ตากเพราะหอมๆเพราะหมาดๆนี่แหละ พอให้มันบ่ละลายง่าย นี่ วันนี้สูตรแบน <laughs> กลมไม่ไม่นิยมนะครับเพราะกลมมัน มันเยอะนะครับมัน <laughs> มันเมาพี่น้องเราใช้สูตรแบนเอา เออ อะไรก็ไม่รู้แหละผมพูดไปนั่นแหละพี่น้องพูดไปเรื่อย กลมก็ได้แบนก็ได้ผมนะ <laughs> อ่ะ มือดำเบิดพี่น้องว่าเป็นช็อกโกแลตโอ้ อ่าหกก้อน เดี๋ยวจะพาทำสูตรแต่ละสูตรเรื่อยๆนะครับเพราะว่า แต่ละวันก็ ทำตามสูตร ทำแต่ละสูตรก็แล้วกัน เราก็ทดลองว่ามันจะสูตรไหนมันจะเข้าเยอะนะพี่น้อง แต่สูตรนี้เต็มตีนนะครับเข้าเยอะแน่นอนเพราะกุ้งมันไม่ได้หลับได้นอน <laughs> โอเค ก้อนสุดท้ายก็แล้วกันนี่ หัวอาหารปลาดุกก็หมดนะครับพี่น้องเดี๋ยว ก็จะได้ซื้อเตรียมไว้นะครับก้อนที่เก้าก้อนสุดท้าย อ่ะ โอ้เต็มมืออยู่พี่น้องเอ้ย ปั่นเหรียญว่ามันเหรียญขีดตม นี่นะครับเสร็จแล้ว อ่าเก้าก้อนคือเก้า เดี๋ยวไปล้างมือก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวหมูแรงมารอติดตามชม นะครับพี่น้องนี่นี่เห็นว่าเออนี่ เก้าก้อนนะครับก็จะตากแห้งพอหมาดๆแล้วก็จะเอาไปใส่กับ ตุ่มดักกุ้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปหมายใหม่นะครับตอนนี้ก็ อ่าเสร็จแล้วนะครับเหยื่อของเราเป็นอ่าหัวอาหารปลาดุกกับ กาแฟนะครับ ไปพี่น้องตัดภาพไปที่ตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมก็ ตื่นเช้าขึ้นมามาถึงที่ยามกุ้ง ที่ผมดักไว้เมื่อวานครับ นี่พี่น้อง วันนี้เตรียมกระคุกระคุมาใส่ด้วยนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามายามหมายแรกกัน ไม่รู้ว่ามันจะมีไหม ฝั่งนี้ใบบัวเยอะนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยๆยกขึ้นนะ อู้ปลา <laughs> มีแต่ปลาพี่น้อง ปลากระเดือดเข่าทางนี้ นี่ครับ เป็น ได้ปลา ปลาก็เอาปลาแล้วพี่น้อง นี่เด้อ หมายแรกพี่น้อง ปลากับบักหอย เทให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยก็ได้ ปลากับบักหอยครับ กุ้งก็มีครับนี่ ไป หมายที่สองครับ หมายนี้จะมีไหม หรือปลาคน โอ้พี่น้อง น้องครับ บ่อนี้นะครับหนองนี้มีแต่ปลาครับพี่น้อง วันนี้ได้ปลา งูก็ได้พี่น้องวันนี้ นี่ได้งูชนิดเดียวกันเลยกับหมู่บ้าน งูยังนี่ วันนี้ยังไม่ตายนะพี่น้องเดี๋ยวต้องระวัง ระวังงู นี่ครับ ห่วย คือบลง นี่ครับ ปลากระเดิดครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเหยื่อเบ็ดปลาคอก็ได้ นี่ ไป เราไปลุ้นฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเอางูออกกันพี่น้อง ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งไหม โอ้ยกุ้งไม่ได้เลยพี่น้อง สงสัยงูตัวนี้เข้าไปกิน งูตายเลยพี่น้อง ได้งูมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไปเราไปยามอยู่นู่นกันต่อ โอ้ยมื้อนี้คือบ่หมานเด้ <laughs> คือได้แต่ปลา วันนี้จะได้กุ้งบ่พี่น้อง เป็นหยังคือ ได้แต่ปลา เอ้า กุ้งคือบ่มีพี่น้อง ได้ปลาบู อ้อย ได้ปลาบูหนึ่งตัวกับกุ้งตัวหนึ่งพี่น้อง นั่นแหละมันบ่หมาน อ่ะเอาไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเทครับ เดินมา ยามทางนี้อีกสองหลัง มาดูหลังนี้ครับ ได้งูอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยตายแล้ว กุ้งหายหมดเลย <laughs> ได้งูกับปลาบูอีกแล้วพี่น้อง ได้ปลาไปปล่อยอีกแล้ว วันนี้หมานแต่ปลานะครับทุกคน วันนี้เราไม่หมาน หมานกุ้งเลยพี่น้อง ผมย้ายหมายนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปใส่อยู่แม่น้ำโขง อยู่ตรงไหนอีกเนาะ ป่าบัวก็เยอะนะครับ ระวังมันบาดขาพี่น้อง ใส่เนาะ อ๋อเจอแล้วครับ อ่ะเอาวางอุปกรณ์ก่อนนะครับ นี่ครับ มาเจอแล้ว กุ้งมีไหม มีกุ้งอยู่สี่ห้าตัวครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้นะครับ ไม่หมานเลยครับ ไม่ได้กินเลยครับก้อยกุ้งวันนี้ ไปเดี๋ยวเดินไปเอาหลังสุดท้าย เดินมาหาหลังสุดท้ายครับ โอ้โห แล้วก็จะได้กลับบ้านกันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสรุปผลงานให้พี่น้องดู หนองนี้ไม่มีกุ้งนะครับ โอ้มีปลาบู่ได้ปลาบู่ ปลาบู่เข้านะครับสามตัว วันนี้ เดี๋ยวผมจะไปแกะอยู่บน บนบก บนที่หมายที่ตั้งของเรานะครับอยู่ อ่าใกล้ๆรถนะครับไปพี่น้อง มาครับ มาดูผลงาน วันนี้ไม่หมานเท่าไหร่ครับ อ่ะ อันนี้ได้ปลาบูนะครับปลาบูแล้วก็หอยแล้วก็ กุ้งตัวสองตัวครับพี่น้อง <laughs> ไม่หมานเลยครับวันนี้ สงสัยเลือกทำเลไม่ถูกครับ แต่กุ้งตัวใหญ่อยู่นะครับแต่แบบ ไม่ใช่กุ้งของนะครับเป็นกุ้งฝอยแต่ตัวใหญ่อยู่แต่มันแบบ มีไม่เยอะนะครับส่วนมากจะเป็น บักหอยมากกว่าพี่น้อง นี่ ได้อันละสี่ห้าตัวโอ้ยอยากอายพี่น้องนี่เอากระคุมาใส่อย่างดี วันนี้ไม่ได้กินเลยกุ้ง เดี๋ยวเราไปใส่แม่น้ำโขงกันวันหลัง ไอตัวนี้ก็ได้ปลาบูนะครับ นี่นะครับ ปลาบูตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับก็กับกุ้งประมาณห้าหกตัว โอ้ยน้องเอ้ย วันนี้ได้ <laughs> ได้แต่ปลาครับ เหยื่อเราก็เด็ดอยู่นะครับพี่น้อง แต่มันน่าจะเป็นเพราะสถานที่มันไม่มี นี่นะครับ ตัวนี้ได้เยอะพอสมควรนะครับ ได้งูด้วย ตายหรือยัง ตายแล้วครับ <laughs> ได้งูน้ำพี่น้อง ได้งูได้กุ้งโอ้ ได้หลายประเภทวันนี้ <laughs> มาอันสุดท้ายพี่น้อง อันนี้ งูนะครับพี่น้องตายแล้ว ผู้ใดอยากกินงูอยู่ ครับพี่น้องสรุปผลงานให้พี่น้องดูก็แล้วกันเดี๋ยวอันนี้เอาออกนะครับอันนี้เป็นงู ดูท้องมันนะครับน่าจะมีของที่ผมใส่นะครับที่อยากได้ประเภทกุ้งประเภทปลานะครับมันเข้ามากิน ท้องป่องเลยพี่น้อง เอาไว้ อันนี้ตายยังเออตายแล้ว นี่ก็ตายแล้วนะครับนี่ได้งูสองตัว <laughs> อ่ะส่วนกุ้งปลาบูนะครับ ก็ อยู่ในนี้นะครับปลาบูสามตัวแล้วก็นอกนั้นก็ปลาก็หอยนะครับกุ้ง ไปวันนี้ก็จะ กลับแล้วพี่น้องวันนี้วันไหว้ครูนะครับผมก็จะกลับไปทำงานนะพี่น้อง นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับวันนี้ออกมาหากินไม่ค่อยหมานนะครับพี่น้อง แต่ก็ได้นะครับแต่ขอแค่ออกมามันก็จะได้นะครับไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับ เช้านี้ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมาลุ้นมาติดตามนำกันว่า ผมได้ สิ่งที่จะได้ไหมครับพี่น้องเดี๋ยววันหลังจะพาไปใส่หรือพาไปหาอะไรเดี๋ยวฝากพี่น้องนะครับ ถ้าอยากให้พาไป หาอันใดนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับข้างล่างนะครับพี่น้องคอมเมนต์บอกกันว่า เสียผมพาไปเฮ็ดหยังหาหยังพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ให้นำบ๊ายบายครับผม